สวัสดีค่ะคุณครูอุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูกิ่งค่ะ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอเสริมประสบการณ์ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆลองไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
หนึ่ง
สองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊กสามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดถือปืนแฝดยิงปั้งปั้งปั้งเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้อง โอ้ย
เอ๊ะคุณครูกิ่งคะรู้สึกว่าเพลงที่เราร้องมาจะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบด้วย แสดงว่ากิจกรรมวันนี้เราต้องเป็นเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวเลขนะคะ ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะหนึ่งเสาธงค่ะสองเป็ดลอยน้ำสามนกบินสี่เรือใบห้าท้องป่องค่ะ
หกหัวล่างเจ็ดไม้เท้าแปดแว่นตาเก้าหัวบนและสิบ หนึ่งกับศูนย์ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
เลขหนึ่งนะคะเสาธงค่ะเลขสองเป็ดลอยน้ำเลขสามนกบินค่ะเลขสี่เรือใบค่ะเลขห้าท้องป่องค่ะ
หกหัวล่างค่ะเจ็ดไม้เท้าแปดแว่นตาเก้าหัวบนสิบ หนึ่งกับศูนย์ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งถึงสิบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมสนุกๆกับคุณครูอุ้มกันนะคะ
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมนับจำนวนตามตัวเลขค่ะโดยคุณครูอุ้มจะมีอุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบค่ะและวันนี้ค่ะคุณครูอุ้มก็มีปอมปอมในการนับตัวเลขในครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีที่คีบค่ะ
เอ๊คุณครูอุ้มคะทำไมต้องมีที่คีบปอมๆด้วยล่ะคะ
เพราะว่าการใช้ที่คีบนะคะจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆไปในตัวด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนับจำนวนเลยนะคะเริ่มจากเลขหนึ่งเลยนะคะ อ่าเลขหนึ่งเด็กๆลองนับไปพร้อมกันกับคุณครูอุ้มกับคุณครูกิ่งนะคะ เลขหนึ่งมีปอมปอมหนึ่งชิ้นค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง ต่อไปค่ะ เลขสองค่ะ ปอมปอมมีกี่ชิ้นคะคุณครูกิ่งเลขสอง
ถ้าเลขสองปอมปอมต้องมีสองชิ้นค่ะครูอุ้มค่ะ
เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง ต่อไปเลขสามค่ะ มีปอมปอมกี่ชิ้นคะคุณครูกิ่ง
สามชิ้นค่ะ
สามชิ้น เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลย
ค่ะ
หนึ่ง สอง และ
ส
สามค่ะ ต่อไปเลขสี่ปอมปอมต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมคะคุณครูกิ่งคะ
ใช่ค่ะต้องเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมละค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามานับด้วยกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ
สี่ค่ะ
ต่อไปเป็นเลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นเลขหกใช่ไหมคะครูอุ้มคะ
เลข หกค่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หกค่ะ รู้สึกว่าปอมปอมของเราจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเนาะคุณครูกิ่งคะ ต่อไปเป็นเลขเจ็ดกันเลยค่ะ นับไปพร้อมๆคุณครูอุ้มกับคุณครูกิ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
เด็กๆช่วยนับด้วยนะคะ
ห้า
หก
และ
เจ็ด
เจ็ดค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อไปมาดูเลขแปดกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ
แปด
ค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยคุณครูกิ่งคะ ต่อไปเป็นจำนวนเป็นตัวเลขเก้าค่ะ
ก็จะเป็นเลขยังไงคะ
คุณครูอุ้มขออนุญาตเลื่อนมาอยู่ด้านหลังนะ จะได้ง่ายนะคะอ่ะเลขเก้าหัวบนใช่ไหมคะคุณครูกิ่ง เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วนะคะ
แปดเก้าว้าวเก้าแล้วค่ะ ต่อไปจำนวนสุดท้ายเป็นตัวเลขสิบเดี๋ยวเรามานับจำนวนไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครูอุ้มคะเลขสิบนี้จะมีกี่ตัวคะ
เลขสิบก็มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนับไปพร้อมกันเลยนะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า
ห้าแล้วนะคะ
หกเจ็ดแปดเก้าและอันสุดท้ายค่ะสิบนั่นเอง โอเค เด็กๆจะสังเกตได้ว่าจำนวนปอมๆนะคะ จะเยอะขึ้นตามจำนวนตัวเลขนะคะอ่ากิจกรรมนี้อุปกรณ์ของคุณครูอุ้มเนี่ยก็มีปอมปอมแต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านของเด็กๆไม่มีปอมปอมเด็กๆสามารถใช้ของเล่นอันอื่นได้นะคะคุณครูกิ่งอาจจะเป็นบล็อกก็ได้นะคะหรือไม้ไอติมก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่
จะเป็นที่ตัวหนีบก็ได้
ใช่ค่ะหรืออะไรก็ได้ที่เด็กๆสามารถหาได้ง่ายๆที่บ้านนะคะเอาละค่ะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูอุ้มกับคุณครูกิ่งก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกนับจำนวนแล้วก็นับตัวเลขตามคุณครูอุ้มกับคุณครูกิ่งที่บ้านนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ